ขนมเส้นหมูยอยั่วๆเด้อจ้า โอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจำอ๋อฝากติดตามด้วยนะคะ น้องใหม่ไต่ดาว สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน เจนาแซ่บสะเดิด Channel มาแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามให้นะคะ รักน้อยๆรักนานๆนะคะ มือใหม่หัดทำค่ะเพื่อนๆแซ่บๆน้องกันจ้ะเส้นดีดีเส้นเหนียวนุ่มเผ็ดโอ้ยเผ็ดอื้อหือแซ่บแซ่บๆพี่น้องแซ่บๆโอ้ยตาแจ้งหิวตอนใดก็กินตอนนั้นเนาะโอ้ยแซ่บแท้ๆอืมอื้อหือขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้า ขอบคุณที่กดติดตาม บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs>